เคยรู้สึกไหมคะว่าโลกนี้แบบเรียกร้องความสมบูรณ์แบบจากเราตลอดเวลาเลย
ครับ รู้สึกเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความสัมพันธ์ หน้าตา บางทีมันก็อดไม่ได้เนอะที่จะรู้สึกว่าเออเรายังดีไม่พอ
เป็นความรู้สึกที่ผมว่าเจอกันเยอะนะ สมัยนี้ ยุคที่แบบภาพความสำเร็จมันต้องไร้ที่ติมาก
ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ ชีวิตมันมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะ
ๆ ครับผม
วันนี้ค่ะเราจะพาไปสำรวจแนวคิดหนึ่งจากญี่ปุ่น ที่อาจจะช่วยให้เรามองความกดดันเนี้ยในมุมที่ต่างออกไปนิดหนึ่ง
อืม น่าสนใจครับ
ค่ะ อาจจะพบความสงบได้ง่ายขึ้น เราจะมาทำความเข้าใจปรัชญาที่เรียกว่าวาบิซาบิ
ครับ
ผ่านมุมมองในหนังสือเล่มนี้ Wabi Sabi The Wisdom in Imperfection ของคุณโนบุโอะซูซูกิ
ใช่ครับ คือหนังสือเล่มนี้ดีตรงที่เขาไม่ได้มองวาบิซาบิแค่เรื่องศิลปะ หรือความสวยงามอย่างเดียวนะ
อ๋อค่ะ
แต่เขามองเป็นวิถีชีวิตเลย เป็นวิธีมองโลกที่แบบโอบรับความไม่สมบูรณ์ ความไม่แน่นอน และก็ความเรียบง่ายด้วย
ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะตรงกันข้ามกับที่เราคุ้นเคยเลยนะคะ
ครับผม
คุณซูซูกิเขามีหลักการหนึ่งที่เออดิฉันว่ามันจับใจมากเลย คือที่เขาบอกว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรเสร็จสิ้น แล้วก็ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป
โอ้โห อันนี้จริงเลย
มันเหมือนแบบปลดล็อกเราเลยนะคะ จากความเชื่อว่าต้อง perfect
ใช่ครับ คือแก่นมันคือการยอมรับความเป็นจริงอย่างที่มันเป็นเลย ไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามภาพฝันที่แบบมันไม่มีอยู่จริง
อืม
คุณซูซูกิเขาชี้ให้เห็นความงามในเอ่อในร่องรอยของเวลา ในความไม่สมบูรณ์นี่แหละครับ
งั้นเรามาลองเจาะลึกกันหน่อยค่ะ จากมุมมองของคุณซูซูกิ อะไรคือหัวใจสำคัญของวะบิซาบิที่จะช่วยให้เราหลุดจากความกดดันนั้นได้คะ
ประเด็นหลักๆ เลยนะ ที่เขาเน้นมากๆ คือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ หรือ imperfection
ค่ะ
คือเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นข้อบกพร่องนะ ที่ต้องไปซ่อม ไปปิดบัง
แต่กลับมองเป็น
เป็นเอกลักษณ์ เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของความงาม อย่างเช่น ศิลปะ คินซึงิรู้จักไหมครับ
อ๋อ คินซึงิที่ใช้ทองซ่อมถ้วยแตกใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ คุณซูซูกิมองว่านี่แหละคือปรัชญาเลย ไม่ใช่แค่เทคนิคซ่อม
ค่ะ
คือการทำให้รอยแผล รอยแตกนั้นมันเด่นขึ้นมา กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ ของความงามที่เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไม่ใช่ลดลง
โห น่าสนใจมากค่ะ ไม่ใช่แค่ซ่อมแต่คือเชิดชูร่องรอยนั้นเลย
ถูกต้องครับ
เหมือนเป็นการบอกว่า เออ บาดแผลความผิดพลาดในชีวิตเรามันก็มีคุณค่าของมันเอง
ใช่เลยครับ แล้วมันก็เชื่อมโยงไปอีกแนวคิดหนึ่งคือความไม่จีรังหรือ impermanence
ความไม่จีรัง
ครับซูซูกิชวนให้เรามองเห็นความงามในความเปลี่ยนแปลง การเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
เหมือนดอกซากุระอย่างนี้ล่ะคะ
ใช่ครับแบบนั้นเลย บานสวยงามแล้วก็ร่วงโรยไป การเข้าใจยอมรับความจริงข้อนี้ มันช่วยให้เราไม่ไปยึดติด
อืม
ไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลว ก็ไม่จมอยู่นานเกินไป แต่ให้มาชื่นชมปัจจุบันขณะมากขึ้น
การไม่ยึดติดนี่เองสินะคะ ที่ทำให้เราเบาขึ้นได้ แล้วแนวคิดเรื่องความเรียบง่ายหรือคันโซ กับความเป็นธรรมชาติชีเซนล่ะคะที่คุณซูซูกิพูดถึงมันเข้ามาช่วยตรงไหน
อ๋อสองอันนี้ซูซูกิเขาเชื่อมโยงกับการลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับ ทั้งวัตถุหรือความคิดปรุงแต่งต่างๆ
ค่ะ
การเห็นคุณค่าในความเรียบง่าย ในวัสดุธรรมชาติ หรือในสิ่งที่มันเป็นไปตามธรรมชาติดั้งเดิมของมันเนี่ย มันช่วยลดความซับซ้อนลง
ลดความต้องการที่ไม่สิ้นสุดด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับทำให้เราพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ได้ง่ายขึ้น ซึ่งมันก็ไปสัมพันธ์กับแนวคิดเรื่องความว่าง หรือสุญญตา ที่ซูซูกิจิบยืมมาจากพุทธศาสนานิกายเซนด้วย
ความว่างในที่นี้หมายถึงอะไรคะ ใช่แบบไม่มีอะไรเลยหรือเปล่า
เอ่อ ไม่เชิงครับ ซูซูกิอธิบายว่ามันคือการว่างจากอัตตา
อ๋อ ค่ะ
ว่างจากอคติ จากความคิดที่ว่าทุกอย่างต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ คือเป็นการเปิดใจรับรู้สิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง โดยไม่ไปตัดสินนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ซึ่งการปล่อยวางตรงนี้แหละ ที่ทำให้เราเห็นความงามแบบวะบิซะบิ ในสิ่งที่มันดูไม่สมบูรณ์ได้
พอเราไม่ตัดสิน เราก็เริ่มเห็นคุณค่าในสิ่งที่อาจจะเคยมองข้ามไป ทำให้นึกถึงเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเลยค่ะ เรื่องถังน้ำรั่วของคนหาบน้ำ
ครับครับ คุ้นๆอยู่
ที่ถังใบหนึ่งมันมีรอยร้าว น้ำก็รั่วไปครึ่งหนึ่งตลอดทาง แต่สุดท้ายคนหาบน้ำก็ชี้ให้ดูดอกไม้สวยๆริมทางฝั่งนั้น
อ๋อ ที่มันงอกงามเพราะน้ำที่รั่วไป
ใช่ค่ะ เพราะเขารู้ข้อบกพร่องนั้น แต่ก็ใช้มันสร้างประโยชน์สร้างความงามขึ้นมาได้ คุณซูซูกิคงเห็นด้วยว่านี่แหละ วาบิซาบิในชีวิตจริง
เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ ใช่เลย ซูซูกิคงจะชี้ว่าเราควรยอมรับรอยร้าวทั้งในตัวเอง แล้วก็ในคนอื่นแบบนี้แหละ
อืม
ไม่ใช่พยายามไปแก้ไขให้มันสมบูรณ์แบบตามความคิดเรา แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน แล้วก็มองเห็นคุณค่า หรือความงามเฉพาะตัวที่มันเกิดขึ้นจากความไม่สมบูรณ์นั้น
สรุปได้ว่าวะบิซาบิในมุมมองของคุณซูซูกิก็คือการเปลี่ยนเลนส์ในการมองโลก มองชีวิต
ครับผม
เปิดใจรับความไม่สมบูรณ์แบบ ความไม่แน่นอน ความเรียบง่าย เพื่อจะค้นพบความงามและความสงบที่มันซ่อนอยู่ในนั้นนั่นเอง
ครับ มีคำพูดหนึ่งของดรโชมะโมริตะ จิตแพทย์ชาวญี่ปุ่น ที่ผมคิดว่าคุณซูซูกิเองก็คงเห็นด้วยนะ และก็อยากฝากไว้ปิดท้ายครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ท่านบอกว่า จงเป็นคนไม่สมบูรณ์แบบที่ดีที่สุดที่คุณเป็นได้ และเริ่มต้นทำสิ่งที่คุณอยากทำให้สำเร็จก่อนตาย
โห
มันคือการยอมรับตัวเอง และก็ลงมือทำในสิ่งที่มีความหมาย แม้จะรู้ดีว่าเราไม่มีทางสมบูรณ์แบบก็ตาม
เป็นข้อคิดที่ทรงพลังแล้วก็ปลดปล่อยเราได้มากจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมกันสำรวจแนวคิดวะบิซาบิผ่านหนังสือของคุณโนบุโอะซูซูกิในวันนี้
ยินดีครับ
ก็หวังว่าการพูดคุยของเราจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คนได้ลองมองความไม่สมบูรณ์แบบในมุมใหม่ ๆ ดูนะคะ แล้วกลับมาพบกันในการเจาะลึกครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ